ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษนะครับ ประจำเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะฮะสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ ภาคเบื้องต้นและก็ภาคพยากรณ์จะมีการสอนกันทุกวันอาทิตย์จะเริ่มวันที่สองพฤศจิกายนนะครับที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับเดือนละ หนึ่งพัน นะครับมีเรียนออนไลน์ด้วยท่านใดสนใจก็ติดต่อตามไลน์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะชาวราศีเมษนะครับจะมีดาวประจำตัว ก็คือดาวพระอังคารนะฮะเราจะเรียกว่าตนุที่แปลว่าตัวเรานั่นเองนะครับนะถ้าเกิดว่าท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดท่านก็จะรู้ว่า ท่านมีดาวอะไรตั้งรับถ้าดาวพระอังคารท่านไปสัมพันธ์ดีท่านก็เฮงถ้าไปสัมพันธ์ไม่ดีก็จะมีปัญหาได้นะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพิจิกนะฮะ เราจะเรียกว่าภพมรณะนะครับมรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจนะครับนะก็เล่าว่า ดาวอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนสองเรือนนะครับเรือนหนึ่งดีเรือนหนึ่งไม่ดีสังเกตง่ายๆนะถ้าปีนี้ดาวอังคารคุณเป็นการกินีจรนั่นก็หมายความว่าจะออกเรือนมรณะเยอะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจแต่นะครับถ้าไม่ได้เป็นการกินีก็จะออกเรือนของตนุก็คือจะเน้นในเรื่องของเรื่องราวต่างๆมากกว่านะครับนะเอาละตัวเราไปไหนนะครับแน่นอนครับตัวเราก็ไปสถิตนะฮะกับบ้านตัวเองในรอบโอ้โหเกือบสองปีอะนะฮะเขาเรียกตนุนะฮะไปอยู่ในเรือนมรณะแต่เป็นเกษตราธิบดีที่บอกเกือบสองปีเพราะว่าก่อนหน้านั้นดาวอังคารจะเดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงเนี้ยรอเป็นปีๆอ่ะนะครับเนี่ยเพิ่งกลับมาเนี่ยนะครับก็เลยส่งผลนะครับมุมดีก่อนไม่ได้สัมพันธ์การีนะเอามุมดีเลยก็คือว่าตัวเราเองนะครับนะจะมีความมั่นคงนะฮะมีความมั่นใจ นะแล้วก็สามารถปล่อยวางกับเรื่องบางเรื่องที่ทำให้เราทุกข์ทรมานนะครับนะหรือเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะเคลียร์ได้จบได้มันจะมีทางออกนะครับนะอยู่ที่ว่าในพื้นดวงคุณเนี่ยไปสัมพันธ์กับดาวอะไรก็จะมีทางออกในภพเรือนนั้นนะครับนะตนุมรณะและเป็นเกษตราธิบดีโดยทั่วๆไปตนุมรณะเนี่ยมันไม่ดีอยู่แล้วมันแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บนะครับสุขภาพนะมีความกังวลมีความเครียดอะไรประมาณนี้แต่พอคำว่าเป็นเกษตรแปลว่ามั่นคงแปลว่าบ้านของเราเองก็เหมือนกับว่าเหมือนเราอยู่ห่างไกลจากต่างถิ่นแดนไกลพอตนุมามรณะเป็นเกษตรก็ย้ายจากต่างประเทศมาอยู่ในประเทศก็ได้นะหรืออยู่จากต่างจังหวัดก็กลับมาถิ่นฐานบ้านเกิดก็ได้สำหรับบางท่านนะบางทีมีการวางแผนที่จะมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิดอย่างเงี้ยบางทีว่าเราอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหม อ่าเราอยู่เราอยู่ต่างจังหวัดแล้วเข้ามาอยู่กรุงเทพอ่าแล้วเราก็ทำเรื่องย้ายกลับไปอยู่ต่างจังหวัดบ้านเกิดเราอย่างเงี้ยมันมันจะประมาณนี้นะครับนะแล้วก็คำว่ามรณะเป็นเกษตรถ้ามองในมุมดีจะเป็นช่วงที่ดวงแคล้วคลาดปลอดภัยนะฮะจะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราจะรับรู้ก่อนแล้วเราก็จะป้องกันได้นะครับบางคนมีโรคประจำตัว นะครับหา ทางรักษาไม่เจอนะครับนะก็ปรากฏว่าได้รับข่าวดีนะครับวิวัฒนาการทางการแพทย์นะฮะทำให้เรารักษาได้นะอ่ะอย่างเมื่อเมื่อก่อนอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างโรคเอดส์เนี่ยใครเป็นก็มีปัญหาแน่นอนนะครับหรืออย่างโควิดช่วงแรกๆก็ไม่มียารักษาอะไรเงี้ยนะจะสื่อเห็นว่าพอเวลาดาวเป็นเกษตรปุ๊บมันแปลว่าเรื่องที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันก็กลับเป็นไปได้อ่ะอย่างโรคเอดส์ก็สามารถที่จะมียารักษาให้นะครับอย่างโรค โควิดเมื่อก่อนไม่มีอ่ะมันก็มีรักษาให้อย่างนี้เหมือนกันถ้าเกิดว่าอย่างคนเป็นโรคอ่ามะเร็งอ่าจากเมื่อก่อนน่ะระยะ สามระยะสี่ก็จะลำบากเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่า ถ้าไม่ไม่เป็นระยะลุกลามมากๆก็รักษาหายเนี่ยมันมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้จะชี้เห็นว่าเวลาดาวเจ้าเรือนมรณะเป็นเกษตรเนี่ยถ้าไม่ได้สัมพันธ์การีเนี่ยมันจะให้ผลดีกับดวงชะตาและก็เหมาะสำหรับการที่จะ ฝึกจิตปฏิบัติธรรมนะฮะแล้วจะเข้าใจในเรื่องของสัจธรรมความจริงนะประมาณนี้นะครับหรือเรื่องที่มัน ทุกข์เรื่องที่มันเศร้ามันจบได้นะฮะเขาเรียกมรณะเป็นมรณะไปเลยก็คือพูดง่ายว่าจบแล้วทุกอย่างจบอะไรที่มันเคยเรื้อรังก็สามารถจบได้นะประมาณนี้นะครับนะเขาเรียกว่าตนุไปมรณะและดาวเจ้าเรือนเป็นเกษตรตานั่นเองนะครับเอาละนะครับตอนที่ดาวพระอังคารอยู่ในราศี พิจิกนะครับนะก็หนึ่งถึงสามสิบเลยหนึ่งถึงสิบแปดเสวยราชาฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ ยิ่งใหญ่นะครับฤกษ์พระราชาฤกษ์ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็วันที่สิบเก้าถึงสามสิบเสวยสมโนอันนี้เหมาะสำหรับการฝึกจิตนะฮะหรือพิจารณาหัวข้อธรรมนะฮะเกี่ยวเรื่องของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจะดีมากช่วงนี้นะครับ สิบสี่ถึงสิบแปดนะครับนะจะเสวยณวังปุเอกนี่ให้คุณนะครับทำอะไรยังไงช่วงนี้นะครับจะดีนะแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังนะครับก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบอันนี้ไม่ควรทำธุรกิจธุรกรรมอะไรใดๆเลยมันมีเกณฑ์ทำให้เครียดหรือวิตกกังวลนะครับก็คือเข้านวางพิษนั่นเองนะครับนะอ่ะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดหนึ่งนะฮะ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับกัมมะก็แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตนะฮะการดำเนินชีวิตกัมมะนะฮะไปอยู่ในเรือนของลาภะก็แสดงว่าจะเป็นคนที่มีความโชคดีเกี่ยวเรื่องของกิจการงานในลักษณะต่างๆนะอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ นะงานของแต่ละคนด้วยนะครับบางคน งานเยอะงานมากงานดกแต่ด้วยความที่ว่าได้รับเงินเป็นเงินเดือนก็อาจจะเป็นลักษณะเป็นผลงานไปอ่าแต่ว่าอาจบางคนเนี่ยเป็นลักษณะแบบได้เงินเป็นจ็อบๆช่วงนี้ก็จะฮอตนิดนึงนางอ่านจบทีก็ได้ทีงานจบทีก็ได้ทีนะครับมันจะมาเรื่อยๆนะครับด้วยความที่กัมมะแปลว่ากิจการงานอยู่แล้วไปอยู่ในเรือนโชคดีเขาเรียกว่ากัมมะลาภะจะมีความโชคดีเกิดขึ้นนะครับนะในลักษณะต่างๆนะประมาณนี้นะก็ถือว่าผมมองว่าเรื่องงานไม่มีปัญหาอะไรนะฮะสำหรับชาวราศีเมษนะครับเกี่ยวเรื่องของกิจการงานอะไรประมาณนี้นะก็จะถือว่าจะให้คุณกับดวงชะตานะครับถ้าในพื้นดวงไม่ได้สัมพันธ์กาลกินีก็จะไม่มีปัญหานะเพราะเราจะได้ราหูมาช่วยด้วย นะครับดาวราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภผลผลประโยชน์นะฮะเราจะเรียกว่าภพลาภะลาภะแปลว่าความโชคดีรายได้สองรายได้สามโอกาสอะไรต่างๆก็ว่ากันไป นะครับลาภะนะฮะดีอยู่แล้วภพเรือนดีอยู่แล้วแต่แถมด้วยคำว่าเกษตรอีกโอ้โหที่แปลว่ามั่นคงถาวรแล้วได้แน่ๆลาภผลได้แน่ๆและยังได้คู่โชคเทวฤทธิ์เสาราหูมาช่วยอีกนะฮะมันก็เลยส่งผลนะครับเรื่องงานกิจการงานของชาวราศีเมษนี่นะฮะแทบจะเหยียบเมฆไปเลยทีเดียวนะฮะแบบว่าเอาแบบว่าปังสุดในสิบสองราศีก็คงจะสู้ชาวราศีเมษไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่ากัมมะลาภะได้คู่โชคเทวฤทธิ์เสาราหูนะฮะดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตรโอ้โหก็ต้องบอกว่าสำหรับชาวราศีเมษอันนี้คือถือว่าเฮงนะถือว่าเฮงนะครับถือว่าดีเลยล่ะนะครับก็ยินดีด้วยกับความโชคดีของชาวราศีเมษนะครับคนไม่มีงาน นะฮะหรืออยากสมัครงานหรืออยากเปลี่ยนงานหรือทำอะไรเกี่ยวเรื่องกิจการงานจะย้ายจะโยกย้ายตำแหน่งจะอะไร โอกาสสำเร็จสูงถ้าในพื้นดวงไม่มีอะไรมาตัดคอหรือไม่ได้สัมพันธ์การกินีจรนะครับนะอ่ะก็จะดีนะครับอันนี้ยินดีเลยนะครับเขาเรียกว่ายืนหนึ่งเลยเกี่ยวเรื่องกิจการงานอะไรต่างๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรานะครับเสาราหูเสวยเพชฌฆาตฤกษ์ดาวพระเสาร์เนี่ยเสวยเพชฌฆาตฤกษ์เลิกตัดสินใจทั้งเดือนเลยนะราหูเนี่ยนะครับท่านเสวยแค่วันที่หนึ่งถึงวันที่แปดเพชฌฆาตฤกษ์เลิกตัดสินใจหลังจากนั้นก็จะเข้าฤกษ์แห่งความโชคดีเก้าถึงสามสิบและเสวยเทวีฤกษ์ฤกษ์นางพญาฤกษ์หญิงผู้สูงศักดิ์นั่นเองนะครับเอาล่ะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพฤหัสบดีนะ ดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะฮะภพเรือนที่ดีนะฮะในราศีธนูนะฮะเราจะเรียกว่าภพสุภะนะครับที่แปลว่าความเจริญรุ่งเรืองนะฮะนะแล้วก็ ในราศีมีนเราจะเรียกว่าภพวินาศที่แปลว่ารับรับซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยนะสุภพันธุนี่เขาเรียกมีความเจริญเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัว นะครับนะมีโอกาสได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูรักใคร่แต่ทั้งนี้ต้องอยู่ที่ความรู้ความสามารถเราด้วยนะนะครับถ้าเราเป็นคนที่มีศักยภาพมีความรู้เนี่ยหลายๆคนถ้าเป็นสายครูบาอาจารย์คุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานที่เกี่ยวกับเรื่องของการสอนนะฮะได้เลื่อนตำแหน่งอ่าอย่างเนี้ยสุภพันธุเนี่ยบางคนจากเอ่อเป็น เอ่อรองศาสตราจารย์ก็กลายเป็นศาสตราจารย์นะเป็นอธิบดีเป็นอะไรก็ว่ากันไปก็คือพูดง่ายๆได้ตำแหน่งใหญ่อะแต่ต้องมีความรู้ต้องมีความรู้นะครับด้วยความที่ดาวพฤหัสเป็นดาวความรู้แล้วเป็นความรู้ที่แบบว่ารู้ลึกรู้จริงนะฮะด้วยความที่ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งที่ดีที่สุดนะฮะเขาเรียกว่ามหาอุดที่เกี่ยวกับความยิ่งใหญ่นะนะที่เกี่ยวกับความยิ่งใหญ่เนี่ยเขาเรียกว่ามหาอุดมหาก็แปลว่ายิ่งใหญ่เนอะอุดก็โหสูงสูงทะลุทะลุทะลุไปเลยอ่ะทะลุเพดานทะลุท้องฟ้าไปเลยอ่ะนะมันใหญ่มากนะครับนะเวลาสุภะไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยเขาเรียกว่าได้รับการผลักดันสนับสนุนจากผู้ที่มีอำนาจที่แท้จริง นะครับเจ้าของบริษัทผู้ที่เอ่อเป็นคนที่บริหารจัดการเกี่ยวเรื่องขององค์กรบริษัทนะครับแบบใหญ่จริงๆแล้วดาวพฤหัสตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าได้ตำแหน่ง ปทุมเกณฑ์นะฮะเป็นเกณฑ์ที่ดีเด่นเฮงปังนะครับก็ถือว่าสำหรับชาวราศีเมษในเรื่องของโอกาสคุณมาเต็มเลยนะครับนะแต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดคุณมีดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีจรวินาศจะมาแทนนะ <laughs> เขาเรียกวินาศนะฮะไปอยู่ในเรือนพันธุก็จะถูกเอ่อคดโกงนะฮะถูกหลอกถูกอะไรอ่ะ ทำให้เสียหายเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์อย่างเงี้ยนะครับบางที เอ่อโดนเล่นแร่แปรธาตุ อ่าอะไรประมาณนี้ทำให้เราเสียโอกาสเสียสิ่งต่างๆที่มัน ควรที่จะเป็นประโยชน์กับเรามันก็กลายเป็นเสียแทนนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วแบบส่วนใหญ่จะมาแบบเหนือชั้นเลยแบบปฏิเสธไม่ได้ปฏิเสธไม่ลงก็มันก็คือตกกระไดพลอยโจรอ่ะมันก็กลายเป็นเสียเปรียบไปนะครับนะเวลาดาวเจ้าเรือนวินาศไปไปพันธุมันแปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่ด้วยนะครับแล้วก็มันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของ เอ่อเรื่องราวต่างๆนะถ้าเป็นในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้องหรือครูบาอาจารย์เนี่ยมีเกณฑ์เกษียณมั่งมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยมั่งมีเกณฑ์ขาวดำมั่งอะไรก็ว่ากันไปนะฮะนะอันนี้ก็แล้วแต่ช่วงอายุแล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะอ่ะของเสียของซ่อมก็มีนะระมัดระวังหน่อยถ้าสัมพันธ์กาลีนะครับดาวพฤหัสนะฮะที่อยู่ในราศีกรกฎหนึ่งถึงสามสิบนะฮะเสวยเพชฌฆาตเลิกเลิกตัดสินใจแล้วก็ดาวเริ่มเดินถอยหลังในวันที่แปดพยนะฮะที่เดินถอยหลังเพราะว่าเดี๋ยวท่านจะย้ายมาช่วงกลางๆเดือนธันวาจะอยู่ในราศีเมถุนนั่นเอง นะครับนะอ่ะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะ ดาวพระศุกร์นะฮะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสดอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะเราจะเรียกว่าภพปัตตนินะฮะที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองนะครับนะแน่นอนครับในช่วงวันที่สี่นะครับจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดอันนี้ดีนะฮะดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยไปสถิตอยู่ในเรือนของปัตตนิเขาเรียกว่าได้เงินจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือนะครับข้อตกลงอะไรต่างๆเนี่ยมันจะราบรื่นนะครับนะมีข้อตกลงมีอะไรยังไงเนี่ยมันจะราบรื่นก็เราเช็คอย่างเดียวว่าเป็นกาลีไหมถ้าเป็นกาลีข้อตกลงจะเป็นข้อตกลงที่คุณเสียเปรียบนะฮะแต่ถ้าดาวพระศุกร์คุณไม่ได้เป็นกาลีเนี่ยจะเป็นข้อตกลงที่คุณได้เปรียบนะก็ดูแค่นี้แหละนะอันนี้ก็ต้องดูที่พื้นดวงของแต่ละคนนะครับนะอ่ะกระดุมพระแปลว่าเงินเงินไปอยู่ในเรือนปัตตานีก็แสดงว่าเงินได้จากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับนะจากการติดต่อจากการ เอ่อมีเขาเรียกว่ามีอะไรที่มันร่วมมือกัน partner กันอะไรกันเนี่ยมันจะทำให้ได้เงินแล้วดาวพระศุกร์เวลาเป็นเกษตรเวลาได้มันจะได้แบบ ได้แบบมั่นคงและก็ถาวรคำว่าเกษตรแปลว่ามั่นคง นะครับนะถาวรเลยนะฮะเงินที่คุณจะได้อาจจะบางคนก็อาจจะได้จากการใช้หนี้บางคนก็ได้เงินจากคู่ครองนะฮะหรือได้เงินจากคู่สัญญาเงินที่เขารับปากคุณเนี่ยหลังวันที่สี่ถึงยี่สิบเจ็ดเนี่ยได้ถ้าเกิดว่าตัวเขาเองมีนะเพราะว่าบางครั้งอะไรที่มันเกี่ยวกับคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบางทีเราเกณฑ์เราได้ก็จริงอ่ะแต่เขาไม่มีอ่ะดวงเขาตกเขาไม่มีมันก็ไม่ได้นะนะครับมันต้อง smooth ด้วยกันทั้งสองอย่างนะครับมันต้องแบบมีความสอดคล้องกันอ่ะเออ นะนะครับถ้าเกิดว่าเขามีเราคุณมีโอกาสได้นะครับนะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะก็สังเกตเอาง่ายๆถ้าเราเป็นฝ่ายได้เปรียบนะฮะนะเช่นนู่นนี่นั่นเขาเปย์เราเต็มที่ก็ถือว่าให้คุณแต่ถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายเสียเปรียบก็ขอให้มีสติหน่อยว่าเอาละดวงคุณโดนพระศุกร์เล่นงานแล้วนะกายที่ว่าคุณจะได้กลายว่าคุณเสียแทนให้สังเกตตัวเราเองนะฮะให้สังเกตตัวเองแต่ถ้าเกิดเต็มใจก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าดาวศุกร์เวลาเป็นเกษตรเต็มใจเนี่ย รู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกนะเต็มใจให้เพราะว่าชอบมากเพราะว่าสวยเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้นะครับก็ถือว่ามุมดีก็ดีนะนะฮะกระดุมพระไปอยู่ในเรือนคู่สัญญาอันนี้ดีนะครับนะแล้วมองในเรื่องของความรักเวลาดาวเจ้าเรือน เอ่อพระศุกร์เป็นเกษตรถ้าไม่ได้มีดาวแบบ ศัตรูมาขัดแข้งขัดขาหรือมาอะไรนะไม่ได้สัมพันธ์กันอะไรจะกลายเป็นว่ารักที่โรแมนติก รักที่มีความสุขรักที่แบบว่าโอ้โหมีความสุขเหลือเกินเธอพาฉันไปเที่ยวเธอพาฉันไปกินข้าวใต้แสงจันทร์มองดูท้องฟ้าอ่าสวยงามมองดูดวงดาวโอ้โรแมนติกมากนะฮะถ้าไม่มีอะไรมาตัดทรอนนะจะโอเคเลยจะแบบโอ้โหได้คู่บุพเพสันนิวาสเธอเกิดมานะเพื่อเป็นของฉันนะและดาวศุกร์เป็นดาวเกษตรนะหล่อด้วยดูดีด้วยสวยด้วยโอ้โห perfect ทุกอย่างนะฮะแต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดว่าดาวพระศุกร์คุณกลายเป็นกาลกินีเมื่อไหร่มันกลายเป็นว่าขี้หึงโอ้โหระแวงค้นทุก ซอกทุกหลืบเสื้อกางกงกางเกงกระโปรงกระเป๋ามือทงมือถือไม่ได้ล็อกกุญแจไว้นี่ดูหมดมันจะกลายเป็นพินทุบาทเลย ดาวพระศุกร์เวลาเล็งลัคนามันจะกลายเป็นพินทุบาทที่แปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติจุดเสียหาย แล้วเอาล่ะถึงแม้มันจะไม่ใช่ดวงแตกหนักมันเป็นว่าดวงแตกร้าวอ่ามันไม่ใช่แบบแตกแล้วแบบกระเจิงไปเลยนะมันเป็นลักษณะแบบจุกจิกแบบไม่เข้าใจบ้างขี้หึงมั่งเอ่อคุยไม่รู้เรื่องมั่งอ่าศัพท์โบราณเขาเรียกว่างี่เง่าเงี้ย อ่าโอ้โหทำไมเธอช่างงี่เง่าเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะถ้าถ้าสุขคุณเศร้าหมองนะโดนโดนแบบเบียดเบียนนะมันจะกลายเป็นประมาณนั้นนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้โดนเบียดเบียนได้อะไรโอ้โหจะจะช่วงที่คุณแบบ เอ่อเขาเรียกว่าน้ำต้มผักคุณยังว่าหวานอ่ะนะฮะแล้วก็แบบโอ้โหโรยด้วยกรอบกีบกุหลาบเลยไปไหนเนี่ยมันจะแหมมีความสุขเหลือเกินนะนะมาประมาณนี้นะครับที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าทักษาเนี่ยนะฮะถ้าเป็นกาลีท่านจะดึงมฤตยูที่อยู่ตรงนี้มาด้วย มันเลยกลายเป็นภัยอาเพศตามมาด้วยเห็นไหมมฤตยูแปลว่าภัยอาเพศ มันเลยทำให้เราแวงทำให้หึงทำให้หวงหนักกว่าเดิมสามเท่าห้าเท่า นะแต่ถ้าเกิดไม่ได้มีสุขตามมามันก็จะไม่มันก็จะไม่หนักนะเพราะบางทีเราเอ้ย โหพบเรือนดีอะไรดีแต่ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้อันนี้ก็ต้องดูดวงแต่ละบุคคลด้วยนะนะครับประมาณนี้ถ้าเราดูภาพรวมมันก็ทำนายดีหมด ถ้าถ้าเอาแค่ภาพรวมนะโอ้โหดาวพระศุกร์เล็งลัคนาเป็นเกษตรคุณได้คู่ได้แน่ๆโอ้โหหล่อสวยนะแล้วไม่ต้องพูดว่าไอ้อะไรที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องพูดนะแต่จริงๆมันแฝงด้วยมฤตยูอ่ะ นะมันก็ต้องมีการลักินีกระตุ้นเนี่ยมันถึงจะเกิดนะครับประมาณนะอ่ะโอเคดาวพระศุกร์นะฮะที่อยู่ใน ราศีตุลนะ นะครับหนึ่งถึงแปดเสวยเทวีฤกษ์นะฮะก็เป็นฤกษ์นางพญาเออโทษทีเทสาตีเนี่ยไม่ได้เทวีฤกษ์หนึ่งถึงแปดเสวยเทสาตีฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่ก็มีเกณฑ์จะได้คู่จากการเดินทางนะฮะแล้วก็วันที่เก้าถึงวันที่สิบเก้าเสวยเทวีฤกษ์อ่าอันนี้ฤกษ์นางพญาฤกษ์สวยจะมีคนมาชอบเยอะจะมาจีบแหละนะฮะมันจะมาแบบมาขอเป็นแฟนอ่ะอ่าเพราะเราสวยเหลือเกินเราหล่อเหลือเกินช่วงนี้นะฮะเก้าถึงสิบเก้านะ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ดเสวยเพชฌฆาตเลิกเลิกตัดสินใจนะจุดที่ต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องความรักก็คือสิบห้า นะครับถึงสิบเจ็ดนะครับรวมทั้งการเงินด้วยนะระมัดระวังหน่อยช่วงนี้นะให้ใครยืมตังก็ระวังโดนเชิดนะฮะไม่ได้คืนหรือทวงยากนะครับสิบห้าถึงสิบเจ็ดนะเตือนแล้วนะจ๊ะนะครับนะอ่ะสิบแปดถึงสิบเก้าเข้านวางปลูกเอกจะเป็นช่วงดวงดีของการเงินนะฮะอยากจะได้เงินอยากจะได้อะไรยังไงก็บริหารจัดการไปสิบแปดถึงสิบเก้านะฮะจะมีความเฮงนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็จะมาอยู่กับคู่มิตรของเราแล้วนะครับพระศุกร์กับดาวอังคารเป็นคู่มิตรนะฮะนะก็คือย้ายมาในวันที่ยี่สิบแปดนะไปปลายเดือนละถึงสิ้นเดือนเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีสวยเพชฌฆาตนะช่วงนั้นการเงินมีปัญหาความรักมีปัญหานะครับนะ นะครับต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระพุธกันนิดหนึ่งนะ ดาวพระพุธท่านเป็นดาวเจ้าเรือน connection การติดต่ออ่านะครับนะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนสหชาแปลว่ามิตรสหายสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกันนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีกัน เราจะเรียกว่าภพอริที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะครับก็ต้องบอกว่าอยู่ตรงนี้ทั้งเดือนเลย สหชะไปอยู่ในเรือนของปัตตานีก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์กับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะฮะถ้าเกี่ยวกับกิจการงานอะไรต่างๆก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ การมีการประชาสัมพันธ์กันมีการ มีข้อตกลงกันอะไรกันเจรจากันอะไรกันก็ว่ากันไปนะฮะนะถ้าเกิดไม่ได้สัมพันธ์กาลกินีก็เจรจาเราได้เปรียบแต่ถ้าสัมพันธ์กาลกินีก็ ก็จะมีปัญหาอย่างเช่นดาวศุกร์เป็นกาลกินีเป็นเจ้าเรือนดาวพุธเป็นกาลกินีอันนี้จะมีปัญหานะครับนะแต่ที่แน่ๆเวลาดาวเจ้าเรือนสหชาติปัตตานีถ้ามองแบบรักใสๆเลยนะคุณมีเกณฑ์ที่แบบจะได้คู่ที่เกิดจากความผูกพัน นะผูกพันกันอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือเคยอาจแบบเห็นกันมาก่อนหรืออยู่แถวบริเวณบ้านนะฮะหรืออาจจะเห็นมาตั้งแต่เด็กอ่าอย่างเงี้ยเขาเรียกปัตตานี อ่าเขาเรียกสหชาติอยู่ในเรือนปัตตานีนะจะเป็นลักษณะของความเข้าใจกันเข้าอกเข้าใจกันอะไรประมาณนี้นะถ้าเป็นลักษณะที่แบบว่า เอ่อต่างคนต่างโสดก็ไม่มีปัญหาไอ้ที่มันจะมีปัญหาก็คือต่างคนต่างไม่โสดอ่ะแล้วก็มากุ๊กกิ๊กกันเนี่ยอันเนี้ยมันจะมีปัญหาเหตุผลเพราะอีภพเรือนมาจากเรือนอริไง เนี่ยอริไปอยู่ในเรือนปัตตานีนะฮะเขาเรียกว่าได้อย่างเสียอย่างเนี่ยได้ได้ความรักครั้งใหม่แต่ว่าคนเก่าก็ยังเคลียร์ไม่ได้ นะมันก็จะกลายเป็นเรื่องราวอะไรกัน ผิดศีลข้อสามกันไปนะว่ากันไปอยู่ที่ความหนักเบาหวงไม่หวงถ้าหวงก็หนักหน่อยถ้าไม่หวงก็เต็มที่ก็แค่ด่านะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อ หวงมากก็อันนี้มันก็จะมีปัญหาข่าวหน้าหนึ่งได้นะก็ต้องระมัดระวังนะครับนะอริปัตตนิเนี่ยมันแปลว่ามีปัญหามีศัตรูที่เกิดจากคู่สัญญาเกิดจากความรักเกิดจากความกุ๊กกิ๊กอะไรก็ประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าดาวหลายๆดวงก็ตกมรณะนะอังคารก็ตกมรณะนะ นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับนะอ่ะ นะครับก็ เรื่อง connection ดีนะฮะแต่ก็ระมัดระวังนะครับเรื่องปัญหาต่างๆที่เกิดจากคู่สัญญาต่างๆก็จะทำให้เรามีปัญหานะครับรวมทั้งคู่สัญญารวมทั้งเรื่องความรักรวมทั้งอะไรก็อาจจะมีปัญหาได้ถ้าสัมพันธ์การกินีนะถ้าไม่สัมพันธ์การกินีก็ไม่เป็นไรนะครับนะอ่ะ นะครับ ดาวพระพุธนะฮะอยู่ตรงนี้ทั้งเดือนเลยนะฮะหนึ่งถึงสิบเสวยเพชฌฆาตนะฮะสิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ดนี่เสวยเทวีฤกษ์เลยนะเป็นฤกษ์นางพญาฤกษ์สวยสะพรั่งเลยนะฮะแล้วก็ยี่สิบแปดถึงสามสิบเสวยเพชฌฆาตฤกษ์จุดที่ต้องระมัดระวังนะฮะเรื่อง เรื่องการติดต่อเรื่องความรักเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับสิบหก ถึงสิบเก้า นะอันนี้อันนี้ระวัดระวังหน่อยนะครับนะเพราะว่าดาวพุธก็มาจากเจ้าเรือนอริที่แปลว่าความขัดแย้งอยู่แล้วนะฮะช่วงนี้จะมีปัญหานะระมัดระวังหน่อยสิบหกถึงสิบเก้าจุดให้คุณก็ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ดนะโหตั้งเจ็ดวันนะโหเฮงเลยทีนี้เข้านวางปู่เอกทำอะไรช่วงนั้นนะครับจะดีนั่นเองนะครับนะอ่ะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระเกตนะ ดาวพระเกตเนี่ยอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยถึงวันที่แปดนะพอหลังจากเก้านี่ทับลักเลยปังนะครับในช่วงวันที่เก้านะครับนะไปจนถึงนะครับวันที่สามสิบสิ้นเดือนเลยเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาทีจะส่งผลให้มีเซนส์นะฮะนะแล้วก็สำหรับคนที่มีเซนส์มีอะไรประมาณนี้เจ้าที่เจ้าทางจะแรงนิดหนึ่งเซนส์จะแรงครูบาอาจารย์จะแรง นะครับก็คอยสังเกตตัวเองเนาะถ้าเกิดว่าโดนจิตโดนใจให้ทำแต่เรื่องความดีอันนี้ก็ถือว่าเทวดาแรงแต่ถ้าเกิดโดนจิตโดนใจอารมณ์ร้อนทำแต่เรื่องยุ่งยุ่งวุ่นๆแสดงว่าคุณนี่พระเกตเล่นงานคุณแล้วคุณโดนแล้วนะฮะแสดงว่าในพื้นดวงเดิมคุณอาจจะมีพระเกตอยู่ในภพเรือนไม่ดีนะหรือสัมพันธ์การกินีนะฮะอะไรประมาณนี้คือรู้สึกร้อนใจรู้สึกร้อนรุ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคก็นั่นแหละมันมีปัญหาแล้วนะครับก็พยายามฝึกจิตนั่งสมาธิแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรไปแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าโหเฮงเฮงเหลือเกินนะนะครับทำบุญบ่อยๆแล้วก็ให้เทวดาประจำตัวเดี๋ยวคุณจะสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังเป็นสัดส่วนใหญ่นั่นเองนะครับเอาละสุดท้าย นะฮะดาวพระอาทิตย์นะฮะดาวพระอาทิตย์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับนะเอ่อราศีสิงห์นะฮะเราจะเรียกพบปุตตะนะครับที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการหนึ่งถึงสิบหกดีครับนะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือน นะ ปุตตะอยู่ในเรือนปัตตานีช่วงนี้เราก็จะร่วมงานกับลูกน้องได้ดีนะครับนะจะเป็นช่วงที่ไม่ถือตัวถือตนเท่าไหร่เพราะดาว อาทิตย์ได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งนิดนะที่แปลว่าเล็กน้อยก็ถือว่าดีนะในกรณีที่เราแบบว่าไม่ถือตัวจะดีนะแต่ถ้าถือตัวเมื่อไหร่ก็มีปัญหากับลูกน้องทันทีเขาจะมองว่าเราหยิ่งเขาจะมองว่าเราเรื่องเยอะเรื่องมากนะฮะนะก็ต้องอยู่ที่ อารมณ์ของแต่ละคนด้วยอยู่ที่พื้นดวงอ่ะว่าจริตคุณเป็นยังไงนะครับถ้าเราจริตเราเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตัวไม่มีปัญหาเลยดาวอาทิตย์เป็นนิดก็คือเข้าคนง่ายแต่ถ้าเกิดว่าโหในพื้นดวงเป็นคนถือตัวถือตนถือยศถือศักดิ์แล้วก็โอ้โห นะงานนี้ก็นะฮะ เละนะฮะงานนี้ก็เละก็ต้องบอกเลยนะฮะนะมันก็จะมีปัญหาเพราะบางคนเนี่ยเขาจะถือในเรื่องของยศ ยศศักดิ์อัครฐานน่ะความเป็นแบบผู้หัวหน้าลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยถือตัวอันนี้มันจะมีปัญหานะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังหน่อยสำหรับคนที่เอ่อ เขาเรียกว่า ในพื้นดวงความรักไม่ค่อยเข้มแข็งนี่ระมัดระวังเรื่อง เรื่องมือที่สามนิดนึงเพราะคำว่าปุตตะยังหมายถึงอนุภรรยา อนุภรรยาไปอยู่ในเรือนคู่นะครับมันก็แปลว่ามีรักครั้งใหม่นะครับมี เอ่อรักซ้อนมีอะไรประมาณนี้นะครับหรือบางคนเนี่ยปุตตะอยู่เรือนปัตตนิเนี่ยแล้วถ้าเกิดสัมพันธ์กาลีเขาเรียกว่าได้คู่ที่ต่ำสักกว่าต่ำสักกว่าเป็นยังไงเช่นเอาคนข้างเคียงลูกนงลูกน้องเอาคนที่แบบ อะไรอ่ะ ใช้หน้าที่การงานเนี่ยเข้ามา เอื้อประโยชน์ ประมาณนี้นะฮะก็ระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะครับนะอ่ะประมาณนี้นะแต่ในมุมดีแล้วกันนะอ่ะเรื่องไม่ดีพูดไปเยอะแล้วเอามุมดีดีกว่าปุตตะอยู่ในเรือนปัตตนินะครับนะคำว่าปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆปัตตนิแปลว่าการร่วมมือนะครับสำหรับคนที่แบบว่าโสด แล้ว เขาจะมีรักครั้งใหม่ได้สำหรับสำหรับคนที่โสดนะ นะครับและถ้าเกิดอะไรมองดีก็คือรับสมาชิกใหม่ก็ได้อาจจะเป็นลักษณะรับลูกน้องรับลูกน้องเข้ามาใหม่อย่างเงี้ยปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆอ่าปัตตนิแปลว่าร่วมมือนะฮะก็คือร่วมมือกันใหม่ๆนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ประมาณนี้นะอ่ะ โอเคฮะดาวอาทิตย์นะฮะที่อยู่ในราศีตุลหนึ่งถึงหกเสวยเทวีนะเลิกนางพญานะครับเลิกสวยสะพรั่งเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เจ็ด เอ่อถึงสิบหกนี่เสวยเพชฌฆาตเลิกเลิกตัดสินใจนะจุดที่ต้องระมัดระวังก็มีแค่วันที่หนึ่งถึงวันที่สองที่เข้านวางพิษเท่านั้นเองนะครับจุดให้คุณก็สามถึงหกเข้านวางปูเอกทำอะไรช่วงนั้นดีนะหลังจากนั้นก็ตกมรณะนะฮะนะดาว เอ่ออาทิตย์นะฮะปุตตะตกมรณะนะก็คือตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตีสามสามสิบเอ็ดเสวย เอ่อสิบเจ็ดถึงสิบเก้าเสวยเพชฌฆาตนะเลิกตัดสินใจต้องตัดสินใจให้ดีแล้วก็ยี่สิบถึงสามสิบเสวยเพชรเอ่อราชาฤกษ์ เลิกยิ่งใหญ่ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ปุตตะตกมรณะเนี่ยมันแปลว่ามันจะแพ้ทางนะฮะแพ้ทางลูกหลานบุตรหลานนะครับบางคนมี เอ่อน้องหมาน้องแมวแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออาจจะมีเหตุให้เรารับจับไปหรือมีเหตุให้เราต้องจับจ่ายใช้สอยอะไรประมาณนี้ นะครับหรือบางคนก็เรื่องของสุขภาพลูกน้องอาจจะไม่พร้อมทำงานนะครับหรือเอ่อลูกน้องอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายอะไรประมาณนี้หรือลูกน้องทำงานแล้วมันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะฮะนะอะไรประมาณนี้ก็ทำให้มันมีปัญหาเรื่องของการปกครองนั่นเองก็ระมัดระวังนะฮะเวลาปุตตะมรณะไม่ควรขยับขยายทำธุรกิจธุรกรรมใดๆนะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหานั่นเองนะครับนะก็ระมัดระวังหน่อยนะครับเอาละนะฮะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมครับผมผิดพลาดประการใดอย่างนั้นต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับแล้วก็ท่านใดสนใจที่จะเรียนวิชา โหราศาสตร์ก็สามารถติดต่อตามไลน์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ